ตอนนี้เราอยู่ที่เซฟวันโก น้ำจิ้มแซ่บมากเลย ชิป เขาจัดจริง เท่าที่เดินมาคือร้านนี้คิวยาวสุดเลยทุกคน
ครับผมนอนเอง เอ๊ะไม่ใช่ชิโน่ครับ อยู่ที่ตลาดเซฟวันเอ
เซฟวันโก
เซฟวันโก
โอเค
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีอะไรกินบ้าง
เย่ดิ
เอ๊ะ
ขำอะไรวะ
อะไรของมันนะ
เมื่อกี้คือนนท์ตอนเด็กนะทุกคน นี้เราใส่เครื่อง time machine ย้อนมา สมัยยังไม่สายตาสั้น โอเค อ่ะ ตัวจริง
ตากล้องอยู่นู่น
อ่ะ สวัสดีทุกคน <laughs> พูดอะไรดีวะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่เซฟวันโกที่แยกคอปอนะทุกคนรู้สิว่าจะมีอะไรที่เหมือนเซฟวัน
โอเค อืม
original ที่โคราชบ้างอะเด็กโคราชมาเดินเองเลยวันนี้
ใช่วันนี้ไปดูกัน
อร่อยไหมเป็นไง มีหลายโซนมาก เขาขยายไปเยอะมาก มีโซนนี้ โซนนี้ โซนนี้ อันนี้คือแค่ของกินนะ ไม่รวมของพวกเสื้อผงเสื้อผ้า เธอเอาเปล่า เอาไหม หมูกุ้ง2ค่ะ แล้วก็หมูไข่แดงเค็ม2 แล้วก็หมูเห็ดเข็มทอง2สั่งได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผสมกันได้ไหมคะ เอาผสมกันขีดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเกี๊ยวร้านแรกกันก่อน นี่เป็นเกี๊ยวมีหลายไส้นะ มีชิ้นละ10 บาท แล้วก็ชิ้นละ5 บาท อันนี้เป็น เห็ดเข็มทอง น้ำจิ้มแซ่บมากเลยเผ็ดเผ็ด ตัวเกี๊ยวอร่อยแต่ว่าที่อร่อยกว่าคือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันซีฟู้ดลองได้ลองได้อร่อยอร่อยต่อมาเป็นหมูเยิ้ม อันนี้ขีดละ40 บาท เราซื้อทั้งเนื้อหมูแล้วก็ผสมกับซี่โครงหมูมาด้วยอ๋อร้อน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  นี่ นุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็หวาน อร่อย มันจะเยิ้มเขิมชื่อแล้วก็หวานหวานเลย แล้วก็ถ้ากินกับข้าวเหนียวน่าจะพอดี
A few moments later.
ฮาโลวีนโครงกระดูก เดี๋ยวจะมารีวิวนมชมพูนะครับ อร่อยมาก มากครับ
เอาเป็นน้ำจิ้มอะไรดีคะ มีบ๊วยกับถั่วตัด เอาถั่วตัดเอาถั่วตัด
โอเค อันนี้ก็เป็นร้านเต้าหู้เนื้อคัสตาร์ดทุกคน ชุดละ50 บาท มีน้ำจิ้มให้เลือกว่าน้ำจิ้มเต้าหู้ เอ๊ะ น้ำจิ้มอะไรวะ
เต้าเจี้ยว ใช่เปล่าวะ
ไม่ใช่ น้ำจิ้มถั่วตัด
เออจิ้มถั่วตัด
หรือว่าน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะ ลองชิม
เห็นเขาบอกว่าเป็นเนื้อคัสตาร์ดด้วยนะ
เป็นเนื้อคัสตาร์ด
ระวังร้อนนะคะ
ชิปส์ ร้อนแน่ คัสตาร์ดจริง ให้มิงชิมบ้าง คัสตาร์ดจริงเนาะเนื้อ
อืม นุ่มมากเลย
นุ่มมากแล้วก็รสกลิ่นเต้าหู้มันจะไม่ได้ชัดมากถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบกลิ่นเต้าหู้อ่ะ กินได้เลยอร่อยเหมือนกินแบบนมทอดอะ
แต่คือแบบปกติก็ไม่ได้ love เต้าหู้แต่รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อคัสตาร์ดเนาะ
เนื้อคัสตาร์ดจริง
อร่อยอร่อยแต่ต้องจิ้มจิ้มเยอะๆหน่อยถ้าคนชอบรสจัด
ใช่ อันนี้มาต่อคิวร้านธนาชาใต้เป็นชาไทยเจ้าดังของ TikTok มาดูคิว เท่าที่เดินมาคือร้านนี้คิวยาวสุดเลย อันนี้คือสั้นแล้วนะ ตอนแรกที่เราเดินผ่านคือยาวกว่านี้ แล้วพอนี้เห็นสั้นก็เลยงั้นมาต่อดู เนี่ย นี่มาแล้ว สั่งแบบธรรมดา เพราะว่าน่าจะกินไม่หมด 35 บาทนะ แก้วใหญ่ หอมแล้วก็มัน แต่ว่าจะ รสชาติอาจจะไม่ได้เข้มมาก ก็จะมีรสนมเยอะหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นชาไทยที่อร่อยอยู่นะ แต่ก็จะแบบไม่ได้เข้มขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าใครชอบชาไทยที่ไม่ได้รสขมมาก ไม่ได้รสฝาดมาก แล้วก็ออกเป็นนมๆอ่ะ อันนี้ก็คือโอเคเลย แล้วก็ 35 บาทก็ไม่แพง เอาสั่ง
ได้เวลามารีวิวพิซซ่าครับ
พิซซ่าหน้าอะไร
หน้าไม่รู้ครับ หืมเปรี้ยว อร่อยครับ หมูทอด เดี๋ยวนะ หมูทอดข้าววัง
ชาววัง
ข้าวชาววัง หมูทอดชาววัง
นี่ หมูฉ่ำซอสชาววังอ้อร้อน <laughs> ขีดละ50 บาทเองคือ1ขีด นี่ ฉ่ำมาก
เราเห็นแล้วก็หิว
โอ้ โห
มันร้อน
ฉ่ำจริง รสชาติเข้มข้นหวานเค็ม กินกับข้าวเหนียวอร่อยแน่ๆแล้วแบบเนื้อนุ่มมากจานฮิโน่บ้าง มันในเมื่อมันร้อนเนาะเด็กมันก็จะกินไม่ได้นะแพลจะ ปฏิเชปฏิเท ร้อนนะ เคี้ยว
รู้สึกยังไง
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย แต่ว่า
ฉ่ำไหม
ค่ะแต่ว่าขอน้ำมากกว่านี้
ทำไมอ่ะ
มันแห้งตอนนี้มันขึ้นมานานแล้ว
มันเพิ่งขึ้นมา
มันเย็นแล้วมันแห้งเลยอ่ะ คือถ้ามันเย็นแล้วมัน
อันนี้ไข่ปลาอะไรเหรอคะ ยี่สก นี่ก็จะเป็นไข่ปลาทอดสมุนไพรไม้ละ20 บาท แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกระหว่างน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราเลือกเป็นซีฟู้ดมา อันนี้เขาบอกว่าเป็นไข่ปลาพฤษภอันนี้ไข่ปลาอะไรเหรอคะ ยี่สก ไข่ปลาอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวชิม อ่ะเดี๋ยวคำแรกแบบไม่จิ้มก่อน มันจะแบบ มันๆแล้วก็หอมสมุนไพรคนที่ชอบกินไข่ปลาแบบ love แน่เดี๋ยวเราลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มนิดเดียวพอ
ขอกินนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามากจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยขึ้นแนะนำแปลกใหม่ดีแบบไม่เคยเห็น สุดๆอร่อย
นี่ล่ะ
วานิลาลูกหนึ่งค่ะ
ทำไมเอาลูกเดียว
เดี๋ยวนะแพลขอชิมคำหนึ่งนะ นี่ชูครีมของมัชชู35 บาทเดี๋ยวชิ้นเบลเลอร์โชว์ดูให้ดูว่าชิ้นใหญ่ไหมเทียบกับนิ้วก้อยนี่ ไหนดู
ใหญ่กว่า
เขาบีบครีมให้สดๆเลยใช่ไหมครับ
แอแคร์
ชิโน่ลองชิม โอ้โห
ไม่เอา
เอากัดให้โดนกัดให้โดน
คำใหญ่คำใหญ่นะ
โอ้โหโอ้โหโดนยังอาหารให้เห็นครีมหน่อย นี่โอ้ครีมจุกๆเป็นไง
จะไม่โดนไส้
เอากัดอีกอันนึงให้โดน
แต่ไม่โดน
เป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ
หวานไหม
หวานครับ
อ๋อมันถึงกับต้องเต้น
ยิ้มอย่างไม่
เฮ้ย อะไรนะแพรเอาชิมบ้าง
แล้วเธอก็เดี๋ยวถือไม้ได้ไหม
ไปเลย
ครับมูจะพุ่งแล้ว
มันถึงกับต้องเต้น
วาง
หอมแล้วก็ไม่หวานมากแล้วก็ตัว พับเขาอะกรอบพอดีนะคือแบบแป้งไม่หนาเท่าไหร่ถือว่าอร่อยแนะนำ35 บาท
นิดนึง รู้ป่ะ
โอเค ทุกคนวันนี้ก็พอประมาณแล้วกินไปเยอะมาก <laughs> อิ่มมากกินไม่หมดด้วยก็ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะแล้วก็เจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดว่าใคร
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้คนอื่น ช่องเราจะได้ดังๆนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย